คุณเคยสงสัยไหมทำไมผู้หญิงญี่ปุ่นถึงพูดว่า ผู้ชายไทยแตกต่าง ค่ำคืนนี้เรื่องราวที่คุณคิดว่าเข้าใจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลฝนโปรยปรายถนนเงียบสงัด และชายไทยคนหนึ่งกำลังพบกับความจริงที่โลกไม่เคยเปิดเผย เงารอยยิ้มและเสียงกระซิบที่คุณไม่อาจละเลย สิ่งที่พวกเธอหมายถึงจริง ๆ มันมากกว่าที่ตาเห็น มากกว่าคำพูดมากกว่าความเข้าใจของคุณ คุณกล้าพอที่จะก้าวเข้าไปในโลกที่เต็มไปด้วยความลับและความแตกต่างหรือไม่ กดดูและเตรียมตัวรับรู้ความจริงที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ คืนหนึ่งที่โตเกียว ฝนโปรยปรายลงมาบนถนนเงียบสงัด เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์เปียกชื้น ดังสะท้อนในตรอกแคบ ชายไทยคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ไฟถนนสีส้ม เงาของเขายาวเหยียดยิ่งกว่าปกติ เหมือนบางสิ่งกำลังจับตามองจากมุมมืด ทันใดนั้น หญิงญี่ปุ่นสามคนเดินผ่านไป พวกเธอหันมามองพร้อมรอยยิ้มบาง แต่ในดวงตากลับแฝงความลึกลับ เสียงกระซิบดังขึ้น ผู้ชายไทยแตกต่าง คำพูดนั้นสั้นแต่เฉือนลึกลงไปในใจ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นวาบ แม้ฝนยังคงตกไม่หนักนัก แต่ผิวกายกลับหนาวสั่นราวกับถูกจ้องมองจากโลกที่มองไม่เห็น เขาพยายามหันไปถาม แตกต่างหมายความว่าอะไร หญิงญี่ปุ่นคนนั้นหยุดเดิน ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังพยายามบอกสิ่งที่ไม่ควรถูกพูดออกมา ถนนรอบข้างเงียบลงทันที ไม่มีแม้แต่เสียงน้ำหยดจากหลังคา ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง เหลือเพียงลมหายใจของเขาที่ดังเกินไป หญิงคนนั้นค่อยๆยกมือขึ้น นิ้วเรียวชี้ไปที่อกของชายไทย ก่อนเอ่ยเสียงเบา เพราะผู้ชายไทยมีบางอย่างที่เราไม่กล้าพูดถึง เสียงของเธอสั่น แต่แฝงด้วยความจริงที่ทำให้หัวใจเต้นแรง เหมือนมีเงาดำคืบคลานอยู่ด้านหลัง ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น เงานั้นเริ่มยืดยาว แผ่ขยายไปตามพื้นเปียกฝน จนแทบกลืนขาของเขาไว้ ชายไทยรีบหันกลับไป แต่เบื้องหลังกลับว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เสียงฝีเท้า หญิงญี่ปุ่นทั้งสามกลับยืนนิ่ง เหมือนรูปปั้นที่ไร้วิญญาณ ดวงตาของพวกเธอจ้องตรงมา ไม่กระพริบแม้แต่วินาทีเดียว เสียงหัวใจเขาดังก้องในหู ตึกตัก ตึกตัก เร็วขึ้นและแรงขึ้นเรื่อยๆ หญิงคนหนึ่งเอียงศีรษะช้าๆ ราวกับหุ่นเชิดที่ถูกเชือกมองไม่เห็นดึงไว้ ริมฝีปากคลี่ยิ้ม ก่อนพูดถ้อยคำที่หนาวเยือกยิ่งกว่าเสียงฝน แตกต่าง เพราะคุณไม่ใช่แค่ผู้ชายไทย คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจ เขาก้าวถอยหลังทันที แต่เท้ากลับติดแน่นกับพื้น เหมือนมีเงามืดบางอย่างรัดข้อเท้าไว้ หญิงอีกคนกระซิบต่อ เสียงเบาแต่สะท้อนก้องราวกับดังมาจากใต้ดิน คุณคือสิ่งที่พวกเราถูกสั่งให้เฝ้ารอ แสงไฟถนนกระพริบวูบทุกอย่างรอบตัวถูกกลืนเข้าสู่ความมืด เหลือเพียงรอยยิ้มของพวกเธอ ที่เรืองแสงราวกับไม่ใช่รอยยิ้มของมนุษย์ ฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่เสียงของมันเริ่มแผ่วลง แทนที่ด้วยเสียงกระซิบที่ก้องอยู่รอบตัว ชายไทยรู้สึกเหมือนเวลาเริ่มช้า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกยืดออก และหญิงญี่ปุ่นทั้งสามเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนภาพสโลโมชั่น เธอเอื้อมมือเข้ามาใกล้ นิ้วเรียวเย็นเฉียบสัมผัสไหล่เขา หัวใจเขาเต้นรัว แต่ร่างกายกลับไม่สามารถขยับได้ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ผู้ชายไทยแตกต่างจากสิ่งที่โลกเคยเห็น แสงไฟถนนกระพริบอีกครั้ง เขาเห็นเงาอื่นปรากฏบนผนังตึก ไม่ใช่เงาของเขาเอง แต่เป็นเงาที่บิดเบี้ยว ยิ้มเย็นเยียบ ความรู้สึกตกใจแผ่ซ่าน เหมือนมีแรงบางอย่างพยายาม ดึงเขาเข้าไปในเงานั้น ลมหายใจของเขาหนักขึ้น และเสียงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามเริ่มดังในหัวเขา ซ้ำไปซ้ำมา คุณแตกต่าง คุณแตกต่าง ทันใดนั้น หญิงคนหนึ่งพูดเสียงชัดเจน ราวกับทุกคำพูดมีเวทมนต์ เรารอคนแบบคุณมานานแล้ว เขารู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุน และมีเพียงความมืดและสายตาของพวกเธอ ที่จ้องเขม็ง ร่างของเขารู้สึกเบาลง เหมือนลอยออกจากพื้น ฝนที่ตกลงมาเปียกตัวแต่กลับไม่เย็นอีกต่อไป ทุกเสียงรอบตัวเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นแรง หญิงญี่ปุ่นทั้งสามก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มของพวกเธอกว้างขึ้น แสงไฟสะท้อนดวงตาทำให้มันเรืองแสงเป็นสีแดงเบาๆ คุณแตกต่างเพราะคุณเห็นสิ่งที่พวกเราปกปิด หญิงคนหนึ่งกระซิบ และในทันใดนั้น เขาเห็นภาพซ้อนๆปรากฏขึ้นในอากาศ เหมือนกระจกสะท้อนอดีตและอนาคตพร้อมกัน เขาเห็นผู้ชายไทยหลายคน ยืนอยู่ในมุมมืดของโลก แต่บางคนกลับมีร่างบางส่วนไม่สมบูรณ์ เหมือนถูกแบ่งแยกออกจากความจริง และทุกคนถูกหญิงญี่ปุ่นเหล่านั้นเฝ้ามอง เราต้องการให้คุณเข้าใจ สิ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าใจ เสียงนั้นดังขึ้นรอบตัว เขาพยายามพูดแต่เสียงติดอยู่ในลำคอ เหมือนคำพูดจะหายไปกับสายฝน ทันใดนั้น หญิงทั้งสามหายตัวไปพร้อมกับแสงไฟถนนที่ดับวูบเหลือเพียงความมืดมิด และเสียงกระซิบที่ติดอยู่ในหัวเขา คุณแตกต่าง คุณแตกต่าง เขายืนตัวแข็ง ไม่แน่ใจว่าตัวเองฝันอยู่หรือกำลังติดอยู่ในโลกที่ไม่ควรมีอยู่ เสียงกระซิบในหัวเขายังคงดังต่อเนื่อง แต่คราวนี้มันไม่ได้มาจากหญิงทั้งสาม มันเหมือนมาจากภายในตัวเขาเอง ร่างกายเริ่มร้อนวูบวาบ เหมือนมีไฟบางอย่างลุกขึ้นจากข้างใน ภาพซ้อนๆของผู้ชายไทยหลายคนปรากฏชัดขึ้น บางคนหัวเราะบางคนร้องไห้ และทุกคนมีบางสิ่งที่หญิงญี่ปุ่นเหล่านั้นเรียกว่าแตกต่าง เขาเริ่มเข้าใจ มันไม่ใช่รูปร่างหน้าตาหรือคำพูด แต่เป็นความลึกลับในหัวใจ ความรู้สึกที่คนทั่วไปมองไม่เห็น พลังบางอย่างที่เชื่อมโยงระหว่างเขากับโลกอีกด้าน ทันใดนั้น ลมหายใจเขาเปลี่ยนเป็นเสียงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสาม คุณแตกต่าง เพราะคุณเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น แสงไฟถนนกลับมา ฝนหยุดตก แต่โลกก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายืนอยู่เพียงลำพังบนถนนเปียก รู้สึกว่าสายตาไม่เพียงแต่หญิงญี่ปุ่น แต่ทั้งเมืองกำลังจับจ้องเขาอยู่ และเขารู้ว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิม คืนเงียบสงัด แต่เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างแผ่ซ่านจากร่างกาย เหมือนลมหายใจของเมืองทั้งหมดกำลังซ่อนความลับไว้ในความมืด เสียงกระซิบกลับมาดังก้อง คุณแตกต่าง คุณถูกเลือกแล้ว เขาพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น รอบตัวเขาเริ่มมีเงาดำลอยเคลื่อนเข้ามา เงาเหล่านั้นเคลื่อนไหวช้า แต่หนักแน่นราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น หญิงญี่ปุ่นทั้งสามกลับปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ร่างของพวกเธอโปร่งแสง เหมือนอยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและโลกที่คนตายอาศัยอยู่ คุณเห็นสิ่งที่เราเฝ้าซ่อน หญิงคนหนึ่งพูด และตอนนี้คุณต้องเลือก เขาสะดุ้ง เสียงหัวใจเต้นดังเหมือนกลองทหาร และในหัวภาพของตัวเองในมิติอื่นเริ่มปรากฏ ร่างของเขาเหมือนถูกดึงไปมาระหว่างสองโลก เลือกหรือถูกปล่อยให้ติดอยู่ตลอดกาล คำพูดนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนลมหายใจหยุดชั่วขณะ และฝนกลับตกลงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่น้ำฝนธรรมดา เหมือนหยดน้ำแข็งใส เย็นเฉียบไหลผ่านผิวหนัง แผ่ความหนาวเข้าไปถึงกระดูก เขามองรอบตัว เห็นเงาดำเคลื่อนเข้ามาใกล้ และหญิงทั้งสามยื่นมือออกมา คุณจะเลือกโลกของเราหรือโลกของคุณ เขาหายใจแรง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุอก ร่างกายเย็นชาราวกับถูกแช่ในน้ำแข็ง แต่ด้านในกลับลุกโชนด้วยพลังบางอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หญิงญี่ปุ่นทั้งสามยังคงยืนนิ่ง มือของพวกเธอยังคงยื่นออกมา ดวงตาเรืองแสงสีแดงเหมือนกำลังอ่านใจเขา เขาพยายามคิด โลกของเขาหรือโลกของพวกเธอ ความเป็นจริงที่คุ้นเคย หรือความลับที่ไม่มีใครรู้ แล้วภาพทุกอย่างในหัวก็พุ่งเข้ามา ร่างของผู้ชายไทยหลายคนที่เขาเคยเห็น แต่ละคนมีบางสิ่งที่ซ่อนเร้น ความเจ็บปวดความหวังและพลังลึกลับที่คนอื่นไม่สามารถเข้าใจได้ เขาเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า ผู้ชายไทยแตกต่าง มันไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหรือภาษา แต่มันคือความรู้สึกที่มองไม่เห็น พลังที่เชื่อมโยงใจคนกับโลกที่ถูกซ่อนอยู่ สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น และทำให้พวกเธอต้องรอ หญิงญี่ปุ่นยิ้มบาง มือของพวกเธอสัมผัสเข้าที่อกของเขาเบาๆ แล้วทุกสิ่งรอบตัวก็สว่างขึ้นทันตา เหมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ และเขารู้ว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก แสงสว่างค่อยๆจางลง เหลือเพียงเขาและหญิงญี่ปุ่นทั้งสามที่ยืนอยู่ตรงหน้า ร่างของพวกเธอโปร่งแสง จนแทบเหมือนเป็นเงาในความมืด เสียงกระซิบในหัวเขากลับดังชัดขึ้น คุณถูกเลือกเพื่อเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนทั่วร่าง เหมือนทุกความคิดและความทรงจำของเขากำลังรวมตัวกัน และสิ่งนั้นทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่น หญิงคนหนึ่งเอ่ยเสียงเบา ผู้ชายไทยแตกต่างไม่ใช่เพียงเพราะใครจะเห็นคุณต่างออกไป แต่เพราะคุณมีบางสิ่งที่โลกต้องเรียนรู้จากคุณ ทันใดนั้น ร่างของหญิงทั้งสามเริ่มจางหายไปทีละน้อย เสียงหัวใจของเขายังคงดังในหัว และฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้หยุดลงอย่างกระทันหัน เขายืนอยู่กลางถนนเปียก เงียบสงัด แต่ความรู้สึกไม่เคยสงบ เขารู้ว่าโลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และคำว่าแตกต่างได้ฝังลึกในหัวใจเขา ราวกับมีพลังบางอย่างรอให้เขาใช้ เขาเดินต่อไปบนถนนเปียกชื้น แต่ทุกก้าวกลับหนัก อึ้งราวกับมีแรงบางอย่างดึงไว้ สายตาเหลือบไปมองข้างทาง เห็นเงาที่บิดเบี้ยวและสะท้อนภาพของตัวเองในมิติแปลกประหลาด เสียงกระซิบยังคงดังในหัว คุณแตกต่าง คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม เขาหยุดยืน พยายามมองไปรอบตัว ทุกตึกทุกต้นไม้ทุกเงา เหมือนมีชีวิตและจ้องเขาอยู่ ความเงียบสงัดกลับทำให้ใจเต้นแรงยิ่งกว่าเสียงฝน ทันใดนั้น ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเธอไม่ได้ยิ้ม ดวงตาสีแดงส่องประกายเยือกเย็น และมือของพวกเธอชี้ไปที่หน้าอกเขา ทุกอย่างที่คุณเห็นคือความจริงที่ซ่อนอยู่ หญิงคนหนึ่งพูด ผู้ชายไทยแตกต่างเพราะคุณมีสายตาที่เห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น และหัวใจที่รู้จักความลับของโลก เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัวเอง เหมือนโลกสองใบกำลังเชื่อมต่อ อดีตปัจจุบันอนาคต ทั้งหมดเข้ามาอยู่ในหัวใจของเขา ฝนเริ่มตกเบาลง แสงไฟถนนกลับมา แต่ความรู้สึกของเขาไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาก้าวต่อไปแต่รู้ดีว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว และคำว่าแตกต่างจะติดตัวเขาตลอดไป เขาเดินต่อไปท่ามกลางถนนเปียก แต่ทุกย่างก้าวเหมือนโลกทั้งใบกำลังเฝ้ามอง ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงซ่อนอยู่รอบตัว แต่คราวนี้มันไม่ใช่ความกลัวเพียงอย่างเดียว มันคือความตระหนักว่าเขาไม่เหมือนใครอีกแล้ว ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของพวกเธอส่องประกายเป็นสีแดงราวกับไฟในความมืด และครั้งนี้พวกเธอพูดพร้อมกัน คุณได้รับสิ่งที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์เห็น คุณคือความลับที่โลกต้องเฝ้าดู เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนภายในตัวเอง เหมือนความจริงทั้งปวงถูกเปิดเผย อดีตของผู้ชายไทยหลายคนภาพซ้อนซ้อนในความคิด และความแตกต่างที่ถูกซ่อนเร้นทั้งหมดรวมอยู่ในหัวใจเขา ฝนค่อยๆหยุดตก แสงไฟถนนส่องลงบนพื้นเปียก แต่รอบตัวยังคงเงียบสงัด และเสียงกระซิบในหัวยังคงก้อง คุณแตกต่างและจะไม่มีวันเหมือนเดิม เขายืนอยู่เพียงลำพัง แต่ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเขารู้ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาได้เห็นความลับของโลก และชีวิตของเขาจะถูกแบ่งออกเป็นก่อนและหลังคืนนี้ เขายืนอยู่กลางถนนเปียก ลมหายใจของเขาหนักแน่นจนเหมือนจะดังขึ้นทั่วเมือง ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามยังคงลอยอยู่ตรงหน้า แต่คราวนี้พวกเธอไม่ขยับ เหมือนรอให้เขาตัดสินใจ เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นชัดเจน คุณสามารถเลือกได้ อยู่กับโลกของพวกเรา หรือกลับไปใช้ชีวิตปกติของคุณ หัวใจเขาเต้นแรง ทุกการตัดสินใจเหมือนถูกชั่งน้ำหนักด้วยชีวิต เขามองไปรอบตัว เห็นเงาและความมืดที่สะท้อนความจริงของโลกที่ถูกซ่อนอยู่ แล้วเขาก็รู้ ความแตกต่างของเขาไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น และหัวใจที่กล้าเผชิญความลับนั้น หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งยื่นมือออกมาอีกครั้ง เสียงเบาแต่หนักแน่น คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้ชายไทยที่แตกต่างจริงๆ เขาก้าวไปข้างหน้า มือสัมผัสมือโปร่งแสงนั้น และทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวก็สว่างวาบ เหมือนโลกใหม่เปิดออกตรงหน้าเขา เขารู้ตั้งแต่คืนนี้ ชีวิตของเขาจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีก และคำว่าแตกต่างจะติดตัวเขาตลอดไป พร้อมกับความลึกลับของโลกที่เพิ่งเปิดเผยต่อหน้าเขา แสงสว่างที่ล้อมรอบเขาจางลงช้าๆ ทิ้งให้เขายืนอยู่กลางถนนที่เงียบสงัด ฝนหยุดตก แต่ความชื้นยังเกาะอยู่บนเสื้อผ้าและผิวกาย เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยังคงอยู่ในตัว เหมือนมีสายใย invisible เชื่อมโยงเขากับโลกอีกใบ เสียงกระซิบค่อยๆจางลง แต่ความหมายยังคงอยู่ชัดเจน คุณแตกต่างและคุณจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีก ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามค่อยๆละลายไป เหลือเพียงความว่างเปล่าและเงาเล็กๆที่สะท้อนบนพื้นเปียก แต่ดวงตาและรอยยิ้มของพวกเธอยังฝังลึกอยู่ในหัวใจเขา เขายืนตัวแข็ง หัวใจยังเต้นแรง และในใจรู้ว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นผู้ชายไทยที่แตกต่างในทุกๆการมองเห็น ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ทุกความลับของโลก โลกใบเดิมไม่มีอีกแล้ว และเขารู้เขาจะต้องเดินต่อไปในโลกที่เปลี่ยนไป พร้อมกับความลึกลับที่ติดตัวตลอดไป เขาเริ่มก้าวเดินช้าๆบนถนนเปียก ทุกย่างก้าวเหมือนก้าวเข้าไปในโลกที่ไม่คุ้นเคย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและหวาดกลัวผสมกัน รอบตัวเขาเริ่มมีเงาผ่านเข้ามา บางเงาคล้ายคนบางเงาคล้ายสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจระบุได้ และทุกเงาเหมือนรับรู้ถึงความแตกต่างของเขา เสียงกระซิบในหัวกลับดังขึ้นอีกครั้ง คุณเป็นคนเดียวที่มองเห็น และเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างในมือและหัวใจ เหมือนความลึกลับทั้งหมดในโลกนี้รวมอยู่ในตัวเขา และเขารู้ว่าเขาได้รับหน้าที่บางอย่าง หน้าที่ที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้ ฝนเริ่มโปรยเบาๆอีกครั้ง แต่คราวนี้น้ำฝนกลับสว่างเหมือนประกายไฟเล็กๆ สะท้อนลงบนพื้นเปียก และเงาเล็กๆของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นลางๆ เหมือนเป็นสัญญาณว่าพวกเธอยังคงอยู่เคียงข้างเขา เขาเดินต่อไป รู้สึกถึงสายตาของเมืองและโลกอีกด้านจ้องมองเขา และครั้งนี้เขาไม่รู้สึกกลัว เพราะเขาเข้าใจแล้ว ความแตกต่างของเขาคือพลังและความลับที่โลกนี้ต้องการ เขาเดินต่อไปท่ามกลางถนนเปียก ฝนโปรยลงมาเบาๆ แต่ไม่ทำให้เขาเย็นชา ร่างกายเต็มไปด้วยความอบอุ่นแปลกประหลาด เหมือนพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ในตัวเขา เงาเล็กๆของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏอยู่รอบตัว ดวงตาแดงส่องประกายลึกลับ และคราวนี้พวกเธอไม่ได้พูด แต่เขารู้สึกถึงความตั้งใจของพวกเธอ เหมือนเฝ้าดูและรอให้เขาก้าวสู่ความจริง เสียงกระซิบในหัวชัดเจนยิ่งขึ้น นี่คือโลกของคุณ โลกที่แตกต่างจากคนอื่น คุณคือผู้ชายไทยที่สามารถเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาหยุดยืน หันมองรอบตัว ตึกเงาถนนเปียก ทุกสิ่งเหมือนมีชีวิต และกำลังตอบสนองต่อความแตกต่างของเขา หัวใจเขาเต้นแรง แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจและพลัง เขารู้แล้วว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไป แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เงาของเขาและโลกใหม่รวมกันเป็นหนึ่ง และเขาก้าวต่อไป พร้อมกับความแตกต่างและความลึกลับที่ติดตัวเขาตลอดไป เขาก้าวต่อไปบนถนนเปียก แต่ทุกย่างก้าวกลับเหมือนเดินอยู่ระหว่างสองโลก โลกที่คุ้นเคยและโลกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความจริง เงาของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏเป็นระยะ รอยยิ้มและดวงตาแดงยังคงเรืองแสง แต่คราวนี้พวกเธอไม่พูด เหมือนปล่อยให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เสียงกระซิบในหัวกลับชัดเจนขึ้น ความแตกต่างของคุณ คือสิ่งที่ทำให้คุณเข้าใจ และทำให้คุณกล้าที่จะเผชิญความลับของโลก เขารู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกประหลาด และพลังบางอย่างไหลเวียนในตัวเขา ทุกอย่างรอบตัวเหมือนตอบสนองต่อความแตกต่างนั้น ตึกถนนเงาลม ทุกสิ่งมีชีวิต ฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้หยุดลง ทิ้งให้ความเงียบสงัดและความลึกลับเต็มพื้นที่ แต่เขาไม่รู้สึกกลัว เพราะเขาเข้าใจแล้ว ตั้งแต่คืนนี้ เขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิม และคำว่าแตกต่างจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต พร้อมกับความลับและพลังที่โลกต้องเฝ้าดู เขายืนอยู่กลางถนนเปียก สายลมพัดเบาๆ แต่กลับทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหายใจพร้อมกัน ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏลอยอยู่รอบตัว ดวงตาแดงยังคงจ้องมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ เสียงกระซิบในหัวกลับดังชัดเจน คุณแตกต่าง และตอนนี้คุณรู้แล้วว่าโลกนี้ซ่อนอะไรไว้ เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัว เหมือนความจริงของอดีตปัจจุบันและอนาคตไหลรวมเข้าหาตัวเขา ทุกอย่างรอบตัวเหมือนตอบสนองต่อการมองเห็นของเขา หญิงทั้งสามยิ้มบาง มือของพวกเธอยื่นออกมา แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อดึง แต่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการยอมรับ การยอมรับให้เขาเป็นผู้ชายไทยที่แตกต่างจริงๆ ฝนเริ่มโปรยเบาๆอีกครั้ง สะท้อนแสงไฟถนนบนพื้นเปียก เงาของเขาและโลกที่ซ่อนอยู่รวมกันเป็นหนึ่ง และเขาก้าวเดินต่อไป ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจและพลังของความแตกต่าง ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีก และความลึกลับของโลกที่เขาเห็น จะอยู่กับเขาตลอดไป เขาเดินต่อไปในความมืดที่ยังชื้นจากฝน แต่ทุกย่างก้าวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขารู้สึกได้ว่ามีสายใยบางอย่างเชื่อมระหว่างเขากับโลกที่ซ่อนอยู่ ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามยังคงลอยอยู่รอบตัว ดวงตาสีแดงเรืองแสง แต่คราวนี้พวกเธอไม่ได้พูด เหมือนให้เขาเรียนรู้และเข้าใจด้วยตัวเอง เสียงกระซิบในหัวกลับชัดเจนกว่าเดิม คุณแตกต่างและคุณคือสะพานระหว่างโลกสองใบ เขาหยุดยืน มองเงาสะท้อนบนพื้นเปียก เห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมกัน และรู้ทันทีว่าตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่ใช่เพียงชายไทยธรรมดาอีกต่อไป ฝนค่อยๆหยุดตก และความเงียบสงัดปกคลุมทุกสิ่ง แต่หัวใจเขายังคงเต้นแรง พร้อมกับพลังและความลึกลับที่โลกซ่อนอยู่ เขาก้าวต่อไปอย่างมั่นใจ พร้อมรับรู้ความแตกต่างของตัวเอง และความลับที่โลกไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น เขาก้าวต่อไปบนถนนเปียก แต่ครั้งนี้ทุกย่างก้าวเหมือนมีแรงบางอย่างผลักดัน ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามค่อยๆจางหาย ทิ้งให้เขายืนเพียงลำพังท่ามกลางความเงียบสงัด เสียงกระซิบในหัวเงียบไป แต่ความรู้สึกกลับชัดเจนยิ่งขึ้น เขารู้แล้วว่าตัวเองแตกต่าง ไม่ใช่เพราะรูปร่างหน้าตาหรือคำพูด แต่เพราะเขาเห็นและเข้าใจสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้หยุดลง ทิ้งความเงียบสงัดและแสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก เขายืนมองความมืดและเงา และรู้ว่าโลกใบเดิมไม่มีอีกต่อไป ความแตกต่างของเขาคือพลัง ความลับที่เขาเห็นคือความรับผิดชอบ และตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะก้าวไปข้างหน้า พร้อมกับความลึกลับและพลังที่โลกซ่อนอยู่ และไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว เขาเดินต่อไปบนถนนเปียก แต่ครั้งนี้ความเงียบไม่ได้ทำให้ใจกลัว แต่กลับทำให้เขารู้สึกถึงความลึกลับและพลังที่กำลังรอเขาอยู่ ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเธอไม่ได้ยื่นมือ เพียงยืนเงียบเหมือนมอบความเชื่อมั่นให้เขา เสียงกระซิบในหัวกลับดังขึ้นชัดเจน คุณแตกต่าง และคุณคือผู้รักษาความลับของโลกนี้ เขาหยุดยืน มองไปที่ถนนเปียก เห็นเงาของตัวเองสะท้อนพร้อมกับแสงไฟ ทุกอย่างเหมือนตอบสนองต่อความแตกต่างของเขา หัวใจเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจ และความตระหนักว่าชีวิตของเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ฝนเริ่มโปรยเบาๆอีกครั้ง เหมือนทักทายโลกใบใหม่ที่เขาเพิ่งเห็น และครั้งนี้เขาเดินต่อไป ไม่ใช่ด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความมั่นใจและพลังของความแตกต่าง ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะเป็นผู้ชายไทยที่แตกต่าง และโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาก้าวเดินต่อไป ทุกย่างก้าวไม่เหมือนครั้งก่อน เพราะเขารู้สึกถึงพลังบางอย่างในตัว เหมือนโลกทั้งใบกำลังตอบสนองต่อความแตกต่างของเขา เงาของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏอยู่ลางๆรอบตัว ดวงตาสีแดงเรืองแสง แต่คราวนี้พวกเธอไม่พูด เหมือนให้เขาเรียนรู้และเติบโตด้วยตัวเอง เสียงกระซิบในหัวกลับดังขึ้นอีกครั้ง คุณแตกต่างและความลับของโลกนี้อยู่กับคุณ เขาหยุดยืน มองไปที่พื้นเปียกสะท้อนแสงไฟ เห็นภาพอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมกัน และเขารู้ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เขาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก ฝนค่อยๆหยุด แต่ความลึกลับยังคงอยู่รอบตัว เขาก้าวต่อไปพร้อมกับความแตกต่าง และความรู้สึกว่าโลกทั้งใบรอให้เขาค้นพบต่อ เขาเดินต่อไปในความมืดที่เงียบสงัด ฝนหยุดตกแล้ว แต่พื้นยังเปียกเงาวับ ร่างของเขาสะท้อนในแสงไฟถนน พร้อมกับเงาที่เหมือนซ้อนทับอยู่หลายชั้น หญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเธอไม่ขยับ เพียงเงียบและจ้องมอง เหมือนให้เขาเรียนรู้และยอมรับความแตกต่างของตัวเอง เสียงกระซิบในหัวดังขึ้นอีกครั้ง คุณแตกต่าง และสิ่งที่คุณเห็นคือความลับที่โลกไม่เคยเปิดเผย เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนทั่วร่าง อดีตปัจจุบันและอนาคตรวมเป็นหนึ่ง และตั้งแต่คืนนี้ เขาจะไม่ใช่เพียงชายไทยธรรมดาอีกต่อไป เขาก้าวต่อไป แต่ครั้งนี้ไม่ได้เดินคนเดียว ความแตกต่างของเขาเชื่อมโยงเขากับโลกที่ซ่อนอยู่ และเขารู้ว่าทุกก้าวต่อไป จะนำเขาไปสู่ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเผชิญ เขาเดินต่อไปบนถนนเปียก แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนก่อน ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความรู้สึกว่าพลังบางอย่างอยู่ในตัวเขา หญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏขึ้นลางๆ ดวงตาแดงยังคงเรืองแสง แต่พวกเธอเพียงเงียบและจ้องมอง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ยืนยันว่าเขาถูกเลือก เสียงกระซิบในหัวชัดเจนยิ่งขึ้น คุณแตกต่าง คุณคือผู้ชายไทยที่สามารถเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เขาหยุดยืน มองภาพสะท้อนบนพื้นเปียก อดีตปัจจุบันและอนาคตผสานรวมเป็นหนึ่ง ความแตกต่างของเขาไม่ใช่เรื่องรูปร่างหน้าตา แต่เป็นพลังที่โลกซ่อนอยู่ ฝนโปรยเบาๆอีกครั้ง แต่ไม่ทำให้เขาเย็นชา เขาก้าวต่อไป พร้อมกับความลึกลับและความแตกต่าง และตั้งแต่คืนนี้ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาก้าวเดินต่อไปท่ามกลางถนนเปียก แต่คราวนี้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนมีชีวิต ตึกเงาและลมเหมือนรับรู้ถึงความแตกต่างของเขา ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามปรากฏอีกครั้ง ดวงตาสีแดงเรืองแสง และคราวนี้พวกเธอเพียงยืนเงียบ เหมือนส่งพลังและความมั่นใจให้เขา เสียงกระซิบในหัวกลับดังชัดเจน คุณแตกต่างและสิ่งที่คุณเห็นคือความลับของโลก เขารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลเวียนทั่วร่าง อดีตปัจจุบันและอนาคตรวมเป็นหนึ่ง หัวใจเขาเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความเข้าใจและการยอมรับในความแตกต่างของตัวเอง ฝนโปรยลงเบาๆ สะท้อนแสงไฟถนนบนพื้นเปียก เขาก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ รู้ว่าโลกที่เขาเห็นและความลับที่เขาได้รับ จะติดตัวเขาตลอดไป และตั้งแต่คืนนี้ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนหยุดตกแล้ว ความเงียบสงัดปกคลุมถนนเปียก เขายืนอยู่คนเดียวท่ามกลางแสงไฟถนน แต่ครั้งนี้เขาไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป ร่างโปร่งแสงของหญิงญี่ปุ่นทั้งสามหายไป ทิ้งเพียงความทรงจำและพลังบางอย่างที่ยังไหลเวียนในตัวเขา เสียงกระซิบเงียบไปแล้ว แต่ความหมายยังคงอยู่ชัดเจนในใจ เขามองไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิต และรู้ตั้งแต่คืนนี้ เขาจะไม่กลับไปเป็นคนธรรมดา ความแตกต่างของเขาคือพลังที่สร้างความเข้าใจ และเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกที่เห็นกับโลกที่ถูกซ่อนอยู่ หัวใจเขาเต้นช้าและมั่นคง ความลึกลับที่เคยทำให้หวาดกลัว ตอนนี้กลับเป็นแรงผลักดัน ให้ก้าวเดินต่อ เขายิ้มบางๆ รู้ว่าเส้นทางใหม่ของชีวิตกำลังรอเขาอยู่ พร้อมกับความแตกต่างที่ติดตัวไปตลอดกาล และจากคืนนี้โลกของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป